อ้าวแล้วผมมาไงทุกคน 1x นะ ก็ผมก็ยังเล่นไม่ได้เซียนอะไรมากนะทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะเล่นชิวๆนะครับมา เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบว่าไม่รีบนะครับ ก็ ping 200นะครับทุกคน killer ที่ ping 200สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มันบล็อก อุ้ยโดนดิโดนผมไปทีนึง โอ้แล้วผมโดนฟาด ผมคนนี้ก่อนเลย ขออนุญาตวิ่งไล่โอ้โหโอ้โห killer ping เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมัน warp ใน warp อย่างนั้นเหรอ โอ้ไม่โดนครับ โอ้ผมก็ยังเล่นไม่เซียนอยู่ดีนะครับ เฮ้ยมัน warp เฮ้ยมันหายไปแล้ว มันบล็อกโอ้โหแล้วมันต่อย อันนี้ผมไม่ได้ฟันตอนมันบล็อกแล้วนะ โดนปะ โอ้ไม่โดนเลยอะทุกคนแย่ละ วิ่งเร็วขึ้นมาดิอุ้ย ผมโดน <laughs> ไม่ไหวว่ะทุกคนผมเล่น killer ไม่ไหวจริงครับ โดนครับ อีทำอะไรนะผมลืมแล้วโอ้ โดนออกไปวิ กดทีทำอะไรได้ เฮ้ยผมยังไม่รู้เลยทำอะไรเนี่ยแย่ละอ๋อ นี่โดนไปหนึ่งครับ เรียบร้อยครับผมมา อ๋อทีเปิดตำแหน่งครับทุกคน ปึ๊บโดนหนึ่งครับ ไปไหนแล้วเนี่ย ตัวนี้แทน โดนครับโดนตัวนี้ เอาหน่อยเอาหน่อย ปึ๊บ แย่ละแย่ละแรงผมจะหมดทุกคน เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปไป โดนไปอีกสองครับผม น็อกไปผมอาจจะเมมนิดนึงนะทุกคนนะ แล้วผมฟันไกล โอ้ไม่โดนเอาไปทางนู้น <laughs> ฟันว่าว ขอยัดวิ่งเร็วหน่อยมา ปึ๊บ ปึ๊บโดนไปสามครับผม น็อกไปดีมาแล้วผมมาแล้วไง ขออนุญาตเฉิดฉายเจอตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นครับทุกคน โดนไปโดนไป เฮ้ย ปิงปิง อุ้ยโดนดิโดนผมไป ขออนุญาตวิ่งเร็วเลย มา ไหนเอ็งอยู่ไหนเราเห็นนะว่าเอ็งอยู่หลังรถ โดนไปตัวที่สี่ นอกไปดีแล้วผมเก็บไง เก็บโคล่าไม่ได้ <laughs> พวกนั้นน่าจะอยู่ข้างล่างนะทุกคน นี่ไง ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ทุกคน ไหนคิดจะแอบเหรอ คิดจะแอบ โดนไปดิโดนไป เจ็บบอกเลยว่าเจ็บ แบบนี้เจ็บครับผม ขออนุญาตเปิดวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วขึ้นใช่ไหมเห็นสนุกเกอร์บอกผมอุ้ยโหมันดักผม ไม่เอาผมเอาตัวนั้นครับมัน stun ผมนะ โหไม่โดนว่ะมันหันไปทางนู้น <laughs> อย่างมั่วเลยเฮ้ยปลาอะไรมา ปลาอะไรมา โดนลงไปดิ น็อกไป มา อยู่ไหนอีกนะอยู่นู้นอยู่นู้นอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ยังเหลือเวลาตั้ง2 นาทีครับทุกคน ไหน 1x มาแล้วโล ไหนวิ่งลงข้างล่างงั้นสินะ ตัวนี้จูเก่งครับตัวนี้จูเก่ง เอาโดนตัวนู้นครับโดนตัวนู้นแทนครับเอาตัวนู้นเลยแล้วกันครับบอกเลยว่าเจ็บ ขอญาตนะมา โอ้ยปิงปิงปิง มาโดนใกล้ละผมว่าใกล้ละโอ้ยแต่แรงผมหมดว่ะทุกคน แย่แย่ โอ้โหไม่โดน <laughs> เรียบร้อย แล้วเหลือตัวเดียวอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนครับเหลือเวลา1 นาทีครับอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นทุกคนอยู่นู่น ขอญาตเลย ขอญาตเลยมันจะจูผมวิ่งลงข้างล่างนะ ทุกคน โหแย่แล้วอ่ะมันจูตัวนี้ก็จูเก่งนะตัวนี้เป็นตัวที่จูเก่งที่สุดแล้วนะเมื่อกี้ โอ้ยโอ้โหมันตันผมได้ว่ะทุกคน แย่ละโอ้โหแล้วดูมันจู โดนผมไป โอ้โหไม่โดนแล้วว่ะอย่างนี้ ขอเปิดโหมด แล้วก็ทีด้วย จะได้เห็นตำแหน่งมันนะมาอันนี้เปิดมาลูกน้อง เลยไปเลยไล่มัน50 วิทุกคน50 วิ มาดิ โดนปะไม่โดนเหรอ โหไม่โดน <laughs> ไม่น่ากด skill เลย แย่เลยคนแย่ละ เฮ้ยโอ้โหแล้วติด ping ตอนนี้ อย่าเพิ่ง ping เรียบร้อยโดนลงไปดี <laughs> เล่น 1x ชนะครั้งแรกทุกคนโอ้โหอย่างเอาอ่ะเก็บสุดนะครับแต่ว่าไม่ต้องดีใจกับผมนะผมเป็นมือใหม่แล้วนี่ผมอยู่เซิร์ฟ new player นะครับทุกคนแต่ว่าชนะก็ภูมิใจนะเฮ้ยในสุดก็ชนะละนี่เป็นไง 1x ได้ถือกำเนิดเป็นต้นไป <laughs> แต่ว่าเรายังใช้ skill ไก่ว่าวค่อนข้างเยอะนะ มา ในระหว่างนี้คลิปมันแบบอาจจะสั้นไปนิดหนึ่งนะเดี๋ยว เราเนี่ยอาจจะไปต่อกันนะครับผมที่ Survivor นะครับ แต่ว่าตอนนี้เงินผมมี900นะเราสามารถซื้อ Killer ได้แล้วนะครับ